สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผม โจ และ ProPop Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้มีข่าวที่ทำเอาตลาดสมาร์ทโฟนสั่นสะเทือนครับ เพราะ Realme เพิ่งเปิดตัวอสูรกายสายพลังงานอย่าง realme P4 Power อย่างเป็นทางการแล้ว ไฮไลท์ที่ทุกคนต้องขยี้ตาคือ แบตเตอรี่ที่ให้มาถึง 11,000 มิลลิแอมป์อเวอร์ใช่ครับ ฟังไม่ผิด มีเลข 1 ตบท้ายมาด้วย แถมยังอัดสเปคการชาร์จไว และมาตรฐานกันน้ำระดับสูงสุดมาให้แบบไม่มีกัก วันนี้ผมโจจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกแบบ Deep Research ว่าเจ้ามือถือที่เป็นได้ทั้งสมาร์ทโฟนและ Power Bank ตัวนี้ มันมีดีแค่อึดหรือเปล่า ไปดูเนื้อข่าวเต็มกันเลยครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวอัปเดตจาก ProPop Channel ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มาดูความโหดของ realme P4 Power ที่ทำให้มันกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของมือถือสายอึดปี 2026 กันครับ 1. แบตเตอรี่ไททัน 11,000 มิลลิแอมป์และความทนทาน 8 ปี นี่คือสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลกที่ใช้แบตเตอรี่ซิลิคอนคาร์บอนไททันความจุ 11,000 มิลลิแอมป์ซึ่งมีความหนาแน่นของพลังงานสูงมาก ทำให้ตัวเครื่องหนาเพียง 9.08 มิลลิเมตรและหนักแค่ 219 กรัม หนักกว่า iPhone 16 Pro Max แค่นิดเดียว แต่แบตเยอะกว่าเท่าตัวครับ Realme เคลมว่าแบตตัวนี้มีอายุการใช้งานยาวนานถึง 8 ปี โดยที่สุขภาพแบตยังไม่ต่ำกว่า 80%แม้จะผ่านการชาร์จไปแล้วกว่า 1,650 รอบครับ ใช้งานจริงได้โหดมาก เล่นเกมต่อเนื่องได้ 12 ชั่วโมง ดู YouTube ได้ 32 ชั่วโมง หรือถ้าแบตเหลือแค่ 5%ยังคุยสายต่อได้เกือบ 4 ชั่วโมงครับ 2. ระบบชาร์จไว 80 วัตต์ และการเป็น power bank เคลื่อนที่ รองรับชาร์จไว 80 วัตต์ SuperVOOC ชาร์จ 0-50%ได้ในเวลาเพียง 36 นาที ซึ่งเร็วมากสำหรับแบตก้อนใหญ่ขนาดนี้ครับ มีระบบ 27 วัตต์ Wireless Reverse Charging ซึ่งแรงพอที่จะชาร์จ iPhone หรือมือถือเครื่องอื่นได้เหมือน power bank พกพาเลยครับ แถมยังมีระบบ Bypass Charging ช่วยให้เล่นเกมไปชาร์จไป โดยไฟไม่ผ่านแบต ลดความร้อนและถนอมแบตได้ดีสุดๆ 3. มาตรฐานกันน้ำระดับ 3 มงกุฎ IP66 IP68 IP69 รุ่นนี้จัดเต็มเรื่องความทนทานระดับทหาร โดยรองรับทั้ง IP66 กันน้ำฉีดแรงดันสูงสูง IP68 กันน้ำลึก 2 เมตร และ IP69 กันน้ำร้อนและน้ำแรงดันสูงพิเศษ เรียกว่าจะทำตกส้วม หรือเอาไปล้างน้ำร้อนก็แทบไม่เป็นไรครับ 4. ดีไซน์ TransView และสเปคภายใน ฝาหลังดีไซน์แบบ TransView แบ่งครึ่งบนเป็นแบบกึ่งโปร่งใส โชว์ขดลวด NFC และแผงวงจรดูเท่แบบ Gen Z มีให้เลือก 3 สีคือ Trans Orange Trans Silver และ Trans Blue หน้าจอ 6.8 นิ้ว AMOLED จอโค้ง4ด้าน Refresh Rate ลื่นๆ 144 Hz และความสว่างสูงสุดพุ่งไปถึง 6,500 nits ขับเคลื่อนด้วยชิป Dimensity 7400 Ultra พร้อมชิปเสริม Hypervision Plus AI ช่วยให้frame rate เกมเสถียรขึ้นครับ สรุปสั้นๆ นะครับ realme P4 Power คือนิยามใหม่ของมือถือที่ไม่ต้องชาร์จบ่อยของจริงครับ ชาร์จ 1 ครั้งอาจจะใช้ได้ยาวๆ 2-3 วันสบายๆ โดยราคาเปิดตัวที่อินเดียเริ่มต้นที่ 25,999 รูปี หรือประมาณ 1,600 บาทสำหรับรุ่น8/128 กิกะไบต์ ถ้ารุ่นนี้เข้าไทยในราคาไม่เกิน 12,000 บาท ผมบอกเลยว่าคนทำงาน Delivery นักเดินทาง หรือสายแคมปิ้งต้องแย่งกันซื้อแน่นอนครับ เพื่อนๆคิดยังไงกับแบต 11,000 มิลลิแอมป์นี้ครับ มันเยอะไปหรือกำลังดี คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ สำหรับวันนี้ผมโจ้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โจพนักงานใหม่จาก POPOB Channel เองครับ วันนี้โจมีเรื่องเล็กๆ แต่อยากชวนให้ฟังด้วยใจมากๆเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาที่โจเล่าในช่อง หรือรู้สึกว่าโจช่วยเติมแรงบันดาลใจ เติมรอยยิ้มเล็กๆ ให้ในแต่ละวัน โจอยากขอฝากร้าน Shopee ไว้ในใจของทุกคนด้วยครับ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งใจคัดสรรของกิน ของใช้ ของจุกจิกน่ารักนักๆ ทั้งขนมอร่อยๆ ของใช้ในบ้าน และของดีราคาน่ารักที่เราจัดส่งเองทุกชิ้น เพื่อให้ทุกคนได้ของดี และยังได้สนับสนุนค่าขนมให้กับโจและทีมงานเบื้องหลังไปพร้อมกัน ทุกออเดอร์คือหนึ่งแรงใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป หากใครอยาก support ช่อง หรืออยากสนับสนุนโจ้เล็กๆ น้อยๆ แค่แวะเข้ามาเลือกของในร้านก็เป็นการช่วยมากกว่าที่คิดครับ ลิงก์ร้าน Shopee ของเราอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่แวะเข้ามาอุดหนุน และที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจโจ้ POPOB Channel